สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ฝากถึงคุณพรฟ้านะคะ ก็อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันเนาะ ก็ลูกพรฟ้าก็เอาเข้าไปในไลฟ์สดแม่หยาดเนาะ แล้วก็บอกว่าดีใจที่ได้เข้ามาทันไลฟ์สดแม่ แล้วก็พอดีแม่หยาดอ่านไม่ทันใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณค่ะ อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันเล็กน้อยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ลูกพรฟ้าโอนเงินมาให้แม่หยาด 5,000 บาทนะคะ ก็ขอบคุณเหมือนเดิมเหมือนทุกๆครั้งนะคะ ที่ให้แม่หยาดไปซื้ออะไรกินอร่อยๆโดยไม่ยุ่งเรื่องคดีนะคะ ส่วนอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันนะคะ ที่ว่าลูกพรฟ้าก็น้อยใจว่าแม่หยาดไม่อ่าน แล้วก็พิมพ์มาที่บอกว่าก็โอเค คือน้อยใจแม่หยาดเนาะเอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับวันนี้นะคะ ที่ลูกพรฟ้าเข้าไปในไลฟ์สดแม่หยาดแล้วก็เป็นการเข้าใจผิดกันลูกพรฟ้าก็พิมพ์ไปด้วยความไม่ได้คิดอะไรมากนะคะประจงประแจแล้วก็ FC ที่อยู่ก็เห็นก็บอกว่าแม่หยาดก็ไปเที่ยวที่ฟาร์มโคนมนะคะ FC ขาฟาร์มโคนม แล้วก็ไปเที่ยวสวนของป้านีนะคะ พี่สาวของพี่ใบนะคะก็เลยอ่านบ้างไม่อ่านบ้าง เพราะว่าต้องเดินในสวนนะคะ แล้วก็มดยุงก็เยอะแล้วก็มันมีหลุมมีบ่อก็เลยไม่ได้อ่านข้อความของลูกพรฟ้า ด้วยความที่ลูกพรฟ้ารักแม่หยาดมากนะคะ แล้วก็น้อยใจนิดนึงก็เลยพิมพ์มาว่าไม่อ่านก็ไม่เป็นไรต่างคนต่างอยู่แม่หยาดก็เลยเสียใจนะคะ ก็เลยก็ค่ะตามอารมณ์นะคะก็เปิดเพลงนะคะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรมากนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ลูกพรฟ้าก็ได้แชทมาหลังบ้านแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะกราบขอบคุณลูกพรฟ้ามากนะคะ 5,000 บาทเข้าบัญชีแม่หยาดประมาณช่วงทุ่มกว่าๆนะคะพอดีแม่หยาดอาบน้ำเนาะก็เอาเป็นว่าขอชี้แจง FC ทุกคนสายเสียมสายที่กำลังจะเสียมนะคะ ก็ขอให้ลูกพรฟ้าหนักแน่นนะคะ เพราะการที่ลูกพรฟ้าพิมพ์ตรงนั้นอาจจะน้อยใจไม่อยากเข้าใจค่ะ ก็กราบขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าคุณเรดี้คุณรักคุณมาริแล้วก็อีกหลายๆท่านนะคะ รวมทั้งลูกสาวคนโตอีกหลายๆ คนที่เข้าไปรับชมรับฟังก็ให้กำลังใจกันนะคะ ไม่ว่าจะลูกพรฟ้าจะนอยยังไง ลูกพรฟ้าก็ยังมีเมตตาเหมือนเดิมนะคะ FC ค่ะ ลูกพรฟ้าก็โอนเงินมาให้แม่หยาดไว้ใช้จ่ายนะคะเงินเพิ่งเข้าพอดี ก็คลิปนี้แม่หยาดก็ขอเอาเป็นว่าแม่หยาดน้อมรับผิดเนาะในการที่เข้าใจผิดกัน หรือลูกพรฟ้าอาจจะรักแม่หยาดมากเกินไปนะคะ ก็ให้ความเมตตาเป็นห่วงแม่หยาดมากเกินไป ก็เลยเกิดน้อยใจนิดนึงนะคะ ที่แม่หยาดไม่อ่านนะคะ ที่ลูกพรฟ้าพิมพ์เข้าไป เอาเป็นว่าแม่หยาดก็ขอโทษลูกพรฟ้าละกันนะคะ ก็พวกสายเสียมสายอะไรมันกำลังเล่นอยู่ ก็ขอประกาศนะคะ สายเสียมลูกพรฟ้าโอนตังค์ไหมแม่หยาดใช้อีกแล้วค่ะ 5,000 บาทนะคะ ก็หวังว่าลูกพรฟ้าคงจะไม่นอยแล้วก็ไม่ตกเป็นเครื่องมือพวกเขาให้เขามาเสี้ยมมานั่นนะคะ เพราะลูกพรฟ้าก็โดนด่าโดนแขวนสารพัดเลย แต่ลูกพรฟ้าก็ยืนยันว่าหนักแน่นจะพิมพ์ทักทายแม่หยาดหน้าช่อง แต่บังเอิญวันนี้ค่ะแม่หยาดก็มัวแต่ขี้โม้นะคะ คุยชิมลำยงลำไยแล้วก็เดินเดินเดินถ่ายสวนถ่ายวัว ถ่ายอะไรดูแล้วพื้นที่ในสวนมันไม่เรียบร้อยนะคะ ก็เลยอ่านมั่งไม่อ่านมั่งต้องขอโทษเอาเป็นว่าแม่หยาดลงคลิปขอโทษลูกพรฟ้านะคะ แล้วก็กราบขอบคุณทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เมตตาแม่หยาดนะคะ ก็อยากจะแจ้ง FC ทุกท่านด้วยนะคะ ว่าความผิดพลาดหรือการเข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆที่ลูกพรฟ้าพิมพ์มาหลังบ้านอีกแล้วค่ะ แต่เราจะไม่เอาโชว์นะคะนี่ค่ะก็ยังพิมพ์มาบอกอยู่ว่าไม่ได้คิดอะไรก็เป็นห่วงและรักแม่หยาดเหมือนเดิมนะคะ แต่อาจจะเป็นการสื่อสารเข้าใจผิดกันที่พิมพ์ไปอย่างนั้นเพราะแค่น้อยใจแม่หยาดที่แม่หยาดไม่อ่านนะคะ ก็ขอแจ้งให้ FC สายเสียมสายที่กำลังตื่นเต้นนะคะโอ้ตายแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่แค่ลูกพรฟ้าแบบว่าน้อยใจนะโอนตังค์ไม่ใช่อีกตั้ง 5,000 บาทนะคะ ก็กราบขอบคุณลูกพรฟ้ามากๆเลยนะคะ เงินก้อนนี้แม่หยาดพรุ่งนี้ก็จะไปเฉลิมฉลองนะคะ ไปกินทุเรียนอร่อยๆนะคะ แล้วก็ไปทำคอนเทนต์ให้ดูกันอีกนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะจบดราม่าที่พวกสายเสียมคอยเสียมอยู่แล้ว เพราะว่าลูกพรฟ้าใจดีเมตตาแล้วก็หนักแน่นอยู่แล้วค่ะกราบขอบคุณ FC ทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ ก็ขอขอบคุณปู่ด้วยนะคะ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจกันเนาะเป็นอาการน้อยใจกันนิดหน่อยของความรักของลูกพรฟ้าที่มีต่อแม่หยาดค่ะ และแม่หยาดก็คือก็ยอมรับผิดทุกอย่างค่ะ ก็ที่ลงไลฟ์ไปไม่ได้ต่อว่าลูกพรฟ้าเลยนะคะ ก็คือน้อมรับผิดทุกอย่างค่ะ ก็ขอให้จบดราม่านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่หยาดน้อมรับผิดทุกอย่างในการเข้าใจผิดกับลูกพรฟ้านะคะ แล้วก็กราบขอบคุณลูกพรฟ้าค่ะ ที่โอนสตางค์อีก 5,000 บาทไม่ใช่นั่นเป็นจำนวนเงินมากมายเลยนะคะ ก็หวังว่าพวกเปรตสัมภเวสีที่ฉานะคะ ลูกพรฟ้าโอนมาหลังบ้านค่ะ ไม่ต้องเสียค่าหักนะคะ เป็นสติกเกอร์ค่ะ ลูกพรฟ้ายืนยันว่าเป็นสติกเกอร์ให้แม่หยาดอยากไปซื้อไปกินอะไรก็ได้ไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวนะคะ ก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างคงจะเคลียร์และจบนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูกพรฟ้ามากๆนะคะ ที่เข้าใจแม่หยาดแล้วก็หนักแน่นนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ ก็จบเคสดราม่าพวกนี้เอาไปเล่นใหญ่เลยก็นะคะ ไม่แน่นะระวังนะ เดี๋ยวจะมีเงินโอนเข้าบัญชีป้าหยาดหลังบ้านอีกนะคะ ขอบคุณทุกๆคน FC ทุกท่านนะคะ ที่ให้สติกเกอร์หลังบ้านทุกคนรวมทั้งลูกพรฟ้าที่โอนมาวันนี้ด้วยนะคะ เพิ่งโอนหมาดๆเลยค่ะ ช่วงหัวค่ำนี่เองนะคะ ขอบคุณค่ะ เงินนอนอยู่ในบัญชีแล้วค่ะร้องงุมเงียมงุมเงียมอยู่ 5,000 บาทนะคะ สวัสดีค่ะ Good night นะคะ